สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการธรรมบันดาลกรรม Story เรื่องเล่าที่จะพาคุณไปสำรวจผลแห่งบุญและกรรม ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมว่า หากคนเราทำความดีมาตลอดทั้งชีวิต เปรียบได้กับผ้าขาวที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่เคยมีรอยด่างพร้อยใดๆเลย แต่ในวาระสุดท้ายของชีวิต เพียงแค่ความคิดเศร้าหมองเพียงแวบเดียว แค่ชั่วขณะจิตเดียวก่อนลมหายใจจะหมดไป จะสามารถฉุดรั้งให้เราต้องไปชดใช้กรรมในนรกได้หรือไม่ คำถามนี้อาจจะฟังดูน่ากลัว และอาจจะทำให้หลายท่านใจหาย ว่าความดีที่เราสั่งสมมาทั้งหมดจะไม่มีความหมายเลยหรือ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลเพื่อรับฟังเรื่องราวอันน่าทึ่งและเป็นอุทาหรณ์อย่างยิ่งครับ เรื่องราวของพระนางมัลลิกาเทวี ก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องราวของพระนางมัลลิกาเทวี ผมอยากจะขอปูพื้นฐานให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจตรงกันก่อนสักนิดนะครับ ตามหลักในพระพุทธศาสนาที่หลวงพ่อท่านย้ำสอนอยู่เสมอ เป้าหมายอย่างหนึ่งของชาวพุทธเราคือการปฏิบัติเพื่อหนีให้พ้นจากอบายภูมิ หรือภพภูมิแห่งความทุกข์ทั้งสี่ นั่นก็คือ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ชัดเจนครับ ว่าการจะปิดประตูอบายภูมิให้สนิทนั้น ต้องตัดสังโยชน์ หรือเครื่องร้อยรัดใจสามประการแรกให้ขาด หนึ่งคือ สักกายทิฏฐิ คือเลิกเห็นผิดว่าร่างกายและจิตใจนี้ เป็นตัวเราหรือเป็นของเราอย่างแท้จริง ให้มองเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติ เมื่อเราไม่ยึดว่ามีตัวตนที่จะต้องไปรับทุกข์ ประตูนรกบานแรกก็ปิดลงแล้วครับ สอง คือวิจิกิจฉา คือสิ้นความลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย มีใจที่มั่นคง แน่วแน่ศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดได้อย่างแท้จริง และ สาม คือศีลพรตปรามาส คือเลิกเชื่อเรื่องโชคลาง การปฏิบัติที่งมงาย แล้วหันมาตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สำหรับพวกเราเหล่าฆราวาส แค่ศีลห้าบริสุทธิ์ครบถ้วนก็เพียงพอที่จะปิดประตูอบายภูมิได้แล้วครับ เมื่อทำได้ทั้งสามข้อนี้ พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า บุคคลนั้นจะไม่ต้องกลับไปเกิดในอบายภูมิอีกเลย แต่กระนั้น เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ กลับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งเพียงใด แต่พลังของจิตในวาระสุดท้ายนั้น มีอานุภาพเหนือความคาดหมายจริงๆ ณ กรุงสาวัตถี ในสมัยพุทธกาล มีสตรีสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง นามว่า มัลลิกา ทรงเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล หากจะกล่าวถึงคุณงามความดีของพระนางแล้วล่ะก็ ยากจะหาผู้ใดมาเปรียบเทียบได้ครับ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ พระนางมัลลิกาเทวี ทรงมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสุดหัวใจ และทรงเคารพพระราชสวามี ประดุจดังบิดาของพระนางเอง ตลอดพระชนชีพ ไม่เคยปรากฏเลยว่า พระนางจะกระทำสิ่งไม่ดีทางกาย ไม่เคยตรัสวาจาที่ไม่ดี และในใจของพระนางนั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ไม่เคยคิดร้ายต่อผู้ใดเลยแม้แต่น้อย คุณความดีของพระนางนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่อง เสียจนได้รับการเปรียบเปรยว่า เหมือนผ้าขาวที่ไร้รอยด่างพร้อย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พระนางยังเป็นสตรีเพียงผู้เดียวในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ที่ได้มีโอกาสถวายมหาทานอันยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่า อาทิสทาน ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มาก ในหนึ่งพุทธกาลจะมีสตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ เรียกได้ว่า บุญบารมีของพระนางนั้นสั่งสมมาอย่างมหาศาลจริงๆ แต่แล้วท่านผู้ฟังครับ บนผืนผ้าที่ขาวสะอาดนั้น ก็ได้เกิดรอยด่างขึ้นมาเพียงจุดเดียว เป็นจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่มันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึกของพระนาง คืนหนึ่ง ในพระราชวังที่เงียบสงัด ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสลัว ในความมืดสลัวนั้นเอง ขณะที่พระนางกำลังก้าวเดินอย่างแผ่วเบา พระบาทหรือเท้าของพระนาง ได้เดินไปสะดุดเข้ากับพระบาทของพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นพระราชสวามี ซึ่งกำลังบรรทมหลับสนิทอยู่โดยบังเอิญ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่เมื่อทราบเรื่อง พระองค์ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอันใดเลย กลับตรัสด้วยความเมตตาว่า น้องหญิง เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเธอเลย มันเป็นอุบัติเหตุ พี่ให้อภัย สำหรับคนทั่วไป เรื่องก็คงจะจบลงตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับพระนางมัลลิกาเทวี ผู้มีจิตใจที่ละเอียดอ่อน และคุ้นชินอยู่กับความดีงามบริสุทธิ์มาตลอด เหตุการณ์นี้กลับสร้างความทุกข์ใจและความเศร้าโศกให้พระนางอย่างใหญ่หลวง ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ หยดหมึกสีดำเพียงหยดเดียว เมื่อหยดลงบนผืนผ้าที่สกปรกอยู่แล้ว เราอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง แต่ถ้าหยดหมึกหยดนั้น หยดลงบนผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์ รอยด่างนั้นจะเห็นเด่นชัดขึ้นมาทันที จิตใจของพระนางมัลลิกาก็เป็นเช่นนั้นครับ ความรู้สึกผิดบาปในใจของพระนางนั้น หรือที่ในทางธรรมเรียกว่า หิริโอตตัปปะนั้นมีระดับสูงมาก การกระทำที่อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนอื่น กลับกลายเป็นความผิดมหันต์ในความรู้สึกของพระนาง มันไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ มันคือสภาวะของมโนธรรมที่ไวต่อความผิดอย่างยิ่ง และเมื่อพระนางขาดอุบายในการจัดการกับความรู้สึกนั้น ความรู้สึกผิดนั้นก็ได้หวนกลับมาทำร้ายจิตใจของพระนางเอง ความรู้สึกผิดที่ว่าเราได้กระทำสิ่งที่ไม่สมควรต่อพระสวามี ได้ฝังลึกลงไปในจิตใจของพระนาง และมันได้ติดตามพระนางไปจนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพ เวลาผ่านไป จนกระทั่งพระนางมัลลิกาเทวีทรงพระประชวรหนัก อาการของพระนางทรุดลงเรื่อยๆ จวบจนวาระสุดท้ายที่ลมหายใจกำลังจะรวยริน ในขณะนั้นเองท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า จิตของพระนางกลับไม่ได้ระลึกถึงกองบุญกุศลอันมหาศาลที่ทรงสร้างสมมาตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ หรือการถวายอธิษฐานอันยิ่งใหญ่ แต่จิตของพระนางกลับเศร้าหมอง ดำดิ่งลงไปสู่ความผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ในห้วงสุดท้ายแห่งความคิด พระนางทรงดำริซ้ำๆอยู่ในใจว่า เรานี่เลวเหลือเกิน เรามันชั่ว เราได้ทำผิดต่อพระสวามีผู้เปรียบประดุจบิดา และด้วยอานุภาพแห่งจิตที่เศร้าหมองในวาระสุดท้ายนั่นเองครับ ได้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสะเทือนใจอย่างที่สุด ด้วยผลแห่งบุญกุศลอันมหาศาลที่พระนางได้สร้างสมมาตลอดพระชนชีพ ได้ส่งผลให้ทันทีที่สิ้นพระชน พระวรกายของพระนางได้บังเกิดใหม่เป็นนางฟ้าผู้งดงาม มีเครื่องประดับทิพย์ครบครันทุกประการ แต่ แต่จิตที่ขุ่นมัวจากการนึกถึงความผิดของตนเองในวาระสุดท้ายนั้น ได้ฉุดกระชากดวงจิตของพระนาง ดิ่งลงไปสู่ขุมนรก เป็นภาพที่น่าพิศวงและน่าสลดใจอย่างยิ่งครับท่านผู้ฟัง ร่างกายเป็นนางฟ้าอยู่ในวิมาน แต่จิตต้องไปรับทุกขเวทนาในนรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของพระบาท เท้าทั้งสองข้างที่เคยไปสะดุดพระราชสวามีนั้น ต้องจมแช่อยู่ในกองไฟแห่งนรกอันร้อนระอุ พระนางต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกเป็นเวลาเจ็ดวันตามเวลามนุษย์ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นสัจธรรมที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนเราเสมอครับว่า จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา ซึ่งแปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองก่อนตาย ทุกขติย่อมเป็นที่หวังได้ มันคือเครื่องยืนยันว่า สภาวะจิตในวาระสุดท้ายของชีวิตนั้น มีอิทธิพลอย่างยิ่งยวดจริงๆครับ
แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของพระนางมัลลิกาเทวีได้บ้าง ทำไมคนที่ทำดีมาตลอดทั้งชีวิต จึงพลาดในวินาทีสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย เรื่องนี้สะท้อนถึงหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งมีสามประการด้วยกันครับ สัพพปาปัสสะอกรณัง คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง ข้อนี้พระนางมัลลิกาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ กุศลสูปสัมปทา คือการทำความดีให้ถึงพร้อม ข้อนี้พระนางก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน สจิตตะปริโยตปนัง คือการทำจิตใจของตนให้ผ่องใส และนี่คือข้อที่สาม คือจุดที่พระนางพลาดไปในวาระสุดท้ายครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การละชั่วและทำดีนั้นเป็นเพียงรากฐานที่สำคัญ แต่ยังไม่ได้รับประกันว่าจิตใจของเราจะผ่องใสอยู่เสมอไป การชำระจิตใจให้ขาวสะอาดบริสุทธิ์นั้น ไม่ใช่ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นเองจากการทำบุญ แต่เป็นการปฏิบัติที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ต้องอาศัยสติปัญญา การรู้จักปล่อยวาง และการเจริญภาวนาควบคู่ไปด้วย ถ้าเปรียบการทำดี เหมือนการเติมน้ำสะอาดลงในถัง การรักษาจิตให้ผ่องใส ก็เหมือนการปิดฝาถังให้สนิท ไม่ให้สิ่งสกปรกตกลงไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวินาทีสุดท้ายก่อนตาย ซึ่งเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุด แล้วเราจะฝึกฝนจิตใจของเราให้พร้อมสำหรับวาระสุดท้ายได้อย่างไร พระพุทธองค์และครูบาอาจารย์ได้ทรงแนะนำแนวทางที่พวกเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันครับ หนึ่ง คือ การเจริญอนุสติ คือการฝึกระลึกถึงสิ่งที่ดีงามอยู่เป็นประจำ เช่น นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ หรือนึกถึงทานที่เราเคยทำไว้ แล้วให้จิตใจชุ่มชื่นเบิกบาน ชากานุสติ ที่สำคัญคือ มรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายที่จะมาถึงอย่างแน่นอน เพื่อที่เราจะได้ไม่ประมาท และเตรียมจิตใจให้พร้อมอยู่เสมอ สอง คือ การไม่จมอยู่กับอดีตครับ พระพุทธองค์สอนว่า ความชั่วที่ทำไปแล้ว จงอย่าตามนึกถึงมัน ให้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ปล่อยวางความผิดพลาด แล้วหันมาระลึกถึงแต่ความดีที่เคยทำไว้แทน เพราะเมื่อนึกถึงความดี จิตใจก็จะเบิกบาน มีความสุข เรื่องราวของพระนางมัลลิกาเทวีนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวการทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มีไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติอันทรงคุณค่า ให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการหมั่นสำรวจ และรักษาสภาพจิตใจของเราให้ดีอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าเราจะสั่งสมบุญมามากใดเพียงใด แต่จิตสุดท้ายคือกรรมที่ทรงพลังที่สุด ที่จะกำหนดทิศทางชีวิตหลังความตายของเราได้อย่างแท้จริง เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ฟัง สำหรับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะเป็นข้อคิดและอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ มันทำความดี ละเว้นความชั่ว และที่สำคัญที่สุดคือ มันฝึกฝนจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ อย่าให้ความผิดพลาดเล็กน้อยในอดีต มาบั่นทอนความดีทั้งหมดที่เราได้ทำมา สำหรับวันนี้ รายการธรรมบันดาลกรรม Story ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และที่สำคัญร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาว่า ท่านเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอานุภาพของจิตสุดท้ายแบบนี้จากที่ไหนอีกบ้าง หรือมีประสบการณ์ใดที่อยากจะแบ่งปันกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ